ผังต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นข้อความ ต่างๆที่ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจนะครับ ทำความเข้าใจ ก็จะได้เห็นภาพ เห็นความเป็นไป ได้นั่นเองนะฮะจะเห็นเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้ นะฮะ มันมาจาก เม็ดเงิน นะมาดูว่า เม็ดเงินที่จะทำให้เป็นไปได้เป็นอย่างไรนะครับ ที่นี่จะเชิญชวนมาลงทุนนั่นเองนะครับ เชิญชวนลงทุนเป็นกษัตริย์องค์น้อยๆนะครับกษัตริย์องค์น้อยๆก็คือเป็นผู้ที่เป็นประมุข ฝ่ายปกครองนั่นเองนะทำหน้าที่บริหารชาติ4ระดับนะครับ คนทุกคนเนี่ยนะฮะเป็นกษัตริย์องค์น้อยๆ1ใน50ล้านคนนะฮะ เขาจะต้องดูแลตำบล จังหวัดประเทศตัวเองและนโยบายต่างประเทศ คือท่านเป็นการตัดสินจากประชาชนโดยตรงเลยฮะโดยตรงเลยนะครับ นะฮะ ทำหน้าที่เป็นกษัตริย์องค์น้อยๆคือเป็น1ใน50ล้าน นะครับ ก็หน้าที่ที่ท่านทำก็จะกลายเป็นหน้าที่ประมุขฝ่ายปกครองนั่นเองคือต้องมาบริหารประเทศแล้วก็บริหาร4ระดับตำบลจังหวัดประเทศแล้วก็นโยบายต่างประเทศ เนี่ยนะครับ อันนี้โดยที่ตำบลและจังหวัดนั้น ต้องไม่ขัดกับนโยบายส่วนกลางและต่างประเทศที่ให้ไว้นะครับ นะพึงระวังอยู่แค่นี้เองนะครับโดยคนคนเดียวกันนี่แหละครับนะครับ การที่ท่านลงทุนเป็นกษัตริย์องค์น้อยเนี่ยหรือเป็นประมุขฝ่ายปกครองเนี่ย มาทำหน้าที่บริหารประเทศ4ระดับเลยนะ มันทำให้ไม่ต้องไปเลือกตั้ง เลือกโจรใส่สูทมาอีกแล้วนะครับเพราะนั้นมันก็จะไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยฮะนี่ที่เราเนี่ย ไปเลือกตั้งนะฮะไม่มีอีกแล้วจบยุคตัวแทนสส แล้วก็จบยุคพรรคการเมืองลงเลย นะสังกัดโจรใส่สูทไม่มี เพราะประเทศไทยมันเขียนกฎหมายตลกเขียนให้พรรคการเมืองเป็นบริษัทโจรอ่ะ ก็คือเป็นบริษัทค้าการเมืองนั่นเองเพราะนั้นใครๆมันก็เข้ามาถอนทุนกันสบายเลยครับ ไปเขียนข้อกำหนดแบบนั้นมีแต่คนมีเงินเท่านั้นเองที่จะตั้งพรรคได้ประชาชนไม่มีสิทธิ์ นะเพราะนั้น ใครมีเงินก็ไปต่อเงินด้วยการตั้งพรรคแล้วก็ไปถอนทุนคืนแถมโอ้โหได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เขียนกฎหมาย ให้ มันผิดเพี้ยน มันเพี้ยนไปหมด มันเข้าใจผิดหมดเพี้ยนไปหมด นะ ของดีมันทำเสียหมดเหมือนไอ้น้ำมันนั่นแหละครับ วงจรน้ำมันอ่ะของดีๆ ไปทำให้มีภาระกับประชาชน หลอกลวงประชาชนเนี่ยมันประเทศที่ มันเป็นประเทศที่ใช้ไม่ได้เลยนะครับประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศสุดปลอมไง ท่านเริ่มเข้าใจหรือยัง ดังนั้นสิ่งที่ผมทำเขียนให้ท่านเนี่ยท่านต้องทำความเข้าใจตระหนัก รู้ตื่นรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองได้แล้วนะเราอยู่ในประเทศที่เรียกว่าโอ้โห มันเป็นประเทศปลอมจริงๆอ่ะไม่ใช่ประเทศไทยเลย นะเอาละมาดูต่อไป โดยประชาชนสมัครเป็น4ภูมิพลเนี่ยเพื่อจะกำจัด นะเพราะ ประเทศมันป่วยประเทศเลยต้องการกำลังมาเยียวยาตัวประเทศเหมือนถ้าเป็นคนป่วยอ่ะป่วย เรี่ยวแรงไม่มีเงี้ยก็ต้องการกำลังใช่ไหมครับใช่ไหมฮะเพื่อจะฟื้นฟูให้เป็นประเทศ แข็งแกร่งหรือเป็นคนที่แข็งแรง เพราะนั้นก็เปิดรับสมัคร4ภูมิพลท่านก็มาสมัครเสียนะครับ ทีนี้การลงทุนของท่านจะจ่ายแค่วันละบาทนั่นเอง10 ปีก็เป็น 3,600 บาท อีก400 บาทนั้นนะเนี่ยเป็นการจ่ายค่าแรกเข้า ในระบบนี้ท่านต้องจ่ายก่อนเพราะว่า ก่อนที่จะได้ 3,600 เนี่ยธนาคารแห่งชาติกว่าจะมาร่วมมือเนี่ย ธนาคารแห่งชาติก็ต้องฟังคำสั่งจาก เจ้าของอำนาจธิปไตยดีครับทีนี้เจ้าของอำนาจธิปไตยยังไม่รวมตัวกันเลยอ่ะ มันจะรวมตัวกันได้ก็ต่อเมื่อต้องมีขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2เพราะได้เงิน400 บาทมันจะ นำไปใช้ในขบวนแรกก่อนไปใช้จ่ายเพื่อรวบรวมกันก่อน นะขบวน นะมาดู ทั้งหมดรวมเป็น 4,000 นะฮะที่ผมให้เป็น 3,600 เนี่ยวันละ1 บาท10 ปีก็ 3,600 บวกอีก400 บาทแรกเข้ามาดูว่ามันเป็น 4,000 นะ หากใครไม่มีจ่ายนะก็ระบุไว้เดี๋ยวจะมีคนออกให้ก่อน คนมีเงินเขาจะมาลงทุนเช่นพวกเล่นหุ้นทั้งหลายหรือกองทุนทั้งหลายนะครับก็มาตรงนี้ได้เลยหรือประชาชนทั้งหลาย ที่ท่านสามารถหากู้ยืมที่ไหนได้ก็มาลงทุนที่นี่เพราะท่านได้แน่นอนได้เท่าไหร่10 เท่าได้คือ10 เท่า และอย่างมันเป็นการทำโดยเหมือนกับเป็น รัฐเพราะเรามาทำหน้าที่เป็นรัฐไงก็แจ้งให้ทราบเพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือหรือความเสี่ยงมันจึงต่ำ ผลประโยชน์ที่จะได้มันจึงสูง10 เท่าการันตีเพราะฉะนั้น 4,000 บาทเนี่ยทุกคนต้องจ่ายใครไม่มีจ่ายก็ระบุปุ๊บจะมีคนมาออกให้เลยนะออกให้เลยเพราะเขาได้10 เท่าไงเขาก็ มาอยู่แล้วจ้องมากันอยู่แล้วเพราะในโลกยุคหลัง AI เนี่ยจะลงทุนอะไรอ่ะ มันนะมันเสี่ยงแล้วนะ ที่400แรกเข้าเนี่ย เราจะมาใช้ในไตรมาสแรกในการเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือเดือน มกราเนี่ยเดือนที่กำลังพูดอยู่เนี่ย วันนี้วันที่20แล้วก็คงจะสายไปตั้งแต่มกรากว่างานผมจะ ติดต่อกว่าคนจะเข้าใจกว่าสื่อจะเข้าใจอะไรมันคงจะ หายไป1 เดือนนะครับ ก็เรียกว่า ไตรมาสแรก นะเราจะต้องนำมาใช้ก่อน ก็เป็น400บวก40 ล้านคนอ่ะ ถ้าเผื่อว่าสื่อ ขยายไปให้ประชาชนรู้จักหรือประชาชนบอกกันให้รู้จักถ้าไม่บอกไม่รู้จักก็เสียเวลาไตรมาสแรกไปเปล่าๆนะครับกว่าจะเข้าใจกัน นะก็จะกลายเป็น400 บาทคูณ4 ล้านคน ไอ้คอมมา2อันแทนเลข0 6ตัวนะ ก็เป็น400คูณ อันนี้ก็เป็น 1,600 ล้านใช่ไหมฮะ ถ้าคำนวณไม่ผิดนะฮะ0 2ตัวมาเติม40นะ40เนี่ยเติม0ไปอีก2เติม0ไปอีก2ตัวมันก็เป็น เติมศูนย์ไปอีก2ตัวก็เป็น0 3ตัวใช่ไหมมันก็เป็น400ล้าน เพราะไอ้คอมมานี่มัน6ตัวอยู่แล้ว40ล้านเติมศูนย์ก็ไป2ตัวก็เป็น600ล้าน เอ้ย ศูนย์ก็เป็น400ล้าน400ล้านนี่มัน4 4 16ไงแล้วก็4 4 4 16นะ ก็16ต่อหน้าศูนย์อ๋อจริงๆต้อง 16,000 นะฮะ จริงๆต้อง 16,000 เนี่ยผมเก็บคำนวณน่าจะผิดนะ เอาละไม่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เพื่อรวม40ล้านเสียงใบแสดงเจตจำนง นะไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยเนี่ยครับ เมื่อประกาศแล้วมีเงินด้วยเนี่ยมันก็ทำอะไรได้สะดวกไปหมดเลยแก้ปัญหาประเทศชาติได้อย่างลุล่วง ซึ่งคนไทยเวลาพูดให้ช่วยแก้ปัญหาให้ ทุกคนจะบอกเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้ทำยากคิดดีนะแต่ ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าคนไทยไม่เอาไหนไม่รวมกันไม่ส่งมาหรอก40ล้านเสียงมันไม่เอาไหนไม่ช่วยชาติว่างั้นผมยังต้องให้ ใช้จิตใจไงใช้จิตใจลงทุนเมื่อแผ่นที่แล้วอ่ะ ใช้จิตใจสูงลงทุนจ่ายก็จ่ายต่ำจ่ายวันละบาทโอ้โหมันจะขี้เหนียวไปทำไมนะครับ จ่ายเสร็จแล้วเขาเอาไปไหนเอาไปทำเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยก็เป็นอำนาจของท่านเองแต่ท่านไม่เคยใช้เลยอำนาจอธิปไตย เพราะเขาหลอกให้ท่านตามรัฐธรรมนูญมันหลอกตามรัฐธรรมนูญมันหลอกประชาชนทั้งประเทศ เหมือนใน องค์การน้ำมันน่ะมันหลอกประชาชนทั้งประเทศมันโกหกประเทศนี้มันโกหกประชาชนของตัวเองมันหลอกประชาชน แล้วทำไมโง่กันจังอ่ะ ทำไมจะโง่ไปถึงไหนเลิกโง่ได้แล้วโอ้ นะผมให้พาท่านมา ใช้อำนาจของท่านอ่ะอย่างที่เรียกว่าโอ้โห ใช้กันสักทีเพื่อออกฤทธิ์ออกเดชเป็นประโยชน์ต่อท่านมาประกาศเป็นเนี่ย Supreme Will นะ Sovereignty for Security State นะครับ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่เก่งนะฮะมันอาจจะผิดที่ตรงอีก Sovereignty เนี่ย เสร็จแล้วก็ออกคำสั่งนะครับเมื่อมีคำสั่งก็สั่งให้นำเงินเลือกตั้ง5สมัยของรถแบบหนึ่งอ่ะที่รัฐบาลตู่วางเอาไว้อ่ะ เมื่อเราไม่ใช้แล้วก็โยกเงินที่จะใช้นะมาเสีย นะ มาใช้ในระบบธรรมาธิปไตยเพราะเราไม่ได้ใช้ระบบเผด็จการอ่ะของประเทศไทยอ่ะ นะไอ้รถแบบหนึ่งอ่ะมันใช้ในระบอบเผด็จการนะครับแต่มันบอกว่า แล้วให้พูดให้บังคับให้พูดออกทางอากาศว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยเป็นสิ่งที่หลอกลวง แต่จริงเป็นระบอบเผด็จการแล้วก็ไม่พูดนะ เพราะฉะนั้น ที่นี่สั่งให้นำเงินเลือกตั้ง5สมัยโง่ๆของรูปแบบหนึ่ง โยกมาเสียนะเพราะมันจ่ายแน่นอนมันจ่ายทิ้งมันต้องจ่ายอยู่แล้ว20 ปี5สมัยมันต้องจ่ายอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ต้องจ่ายแต่อันนั้นมันไปจ่ายเพื่อไปจ่ายเพื่อรักษาระบบเผด็จการให้มันยืนยาวต่อไปทำไมก็เลิกได้แล้วก็เอาโยกเงินอันเดียวกันนั่นแหละมาเสีย คิด5สมัยคิดได้ว่าสมัยละ10,000 ล้านทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่น มาใช้ในระบบธรรมาธิปไตยนี่ไง เพื่อจะเกิดระบบธรรมาธิปไตยเป็น absolute humanity regime นะครับ ตอนนี้ผมยืนกำแพงอยู่เอามันนี่ยันดันอยู่อธิบายอยู่นะมันจะเมื่อย เป็นเงิน 50,000 ล้านบาท นะเพื่อจะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทแล้วก็ปูพื้นฐานใหม่เป็นชาติมหาอำนาจนั่นเองนะครับ เริ่มตั้งแต่ไตรมาส 2เป็นต้นไป ถึงไตรมาส 3ของปี 66ไตรมาส 2ก็คือ เดือนเมษายนนั่นเองนะครับนะ เริ่มเดือนเมษายนนั่นแหละครับเมษาปี 56นะ เงิน 50,000 ล้านก็ต้องมาแล้วนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้อย่างเงี้ยเป็นเหตุเป็นผลหมายว่าเอ้ยเราประกาศไปช้าแล้วเพราะเรามีเนี่ยเสียงตั้ง40 ล้านเสียงประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงอันนั้นธนาคารไทยก็ต้อง จ่ายมา 50,000 ล้านอ่ะ 50,000 ล้านก็จะได้ไป ทำกิจกรรม กู้ชาติสร้างชาติใหม่ทีนี้ช่วงในไตรมาส 2เนี่ย ในขณะที่มีช่วงไตรมาส 2เนี่ยเราก็ยังไปทำดีลตกลงกับต่าง ประเทศเลยเพื่อหากลุ่มชาติกัลยาณมิตรของโลกเนี่ยนะฮะในไตรมาส 2นี่แหละครับนะฮะ เพื่อหวังผลนะครับขั้นต่ำเราหวังแค่20ประเทศก็โอเค 30-40 ประเทศก็โอเคแล้วแล้วก็เปิดระบบการเงินใหม่ของโลกเลยเนี่ยก็จะทำให้ คนไทยมีเงิน12ล้านบาทมาจากตรงนี้แหละการหาชาติสมาชิกนะครับแบบนี้ ผมก็คงเข้าใจตรงนี้นะครับที่เชิญชวนมาเป็นกษัตริย์องค์น้อยเพื่อเป็นประมุขฝ่ายปกครองทำหน้าที่บริหารประเทศ4ระดับ ตำบลจังหวัดส่วนกลางนโยบายต่างประเทศโดยตำบลและจังหวัดไม่ขัดกับส่วนกลางและนโยบายต่างประเทศ และมันจะไม่มีการเลือกตั้งอีกแล้วจบสิ้นยุคสมัยหรือถ้าเกิดเลือกไปแล้วเนี่ยที่นี่ก็สั่งจบทิ้งอยู่ดีเลิกไม่ใช้ ยุบล้มกระดาน เหมือนปฏิวัติอ่ะไม่มีอีกแล้วประเทศไทยปลอมมาเริ่มต้นใหม่หมดนะครับ ทีนี้เงินที่ลงทุนของท่านก็วันละบาทนั่นเองนะครับ วันละบาท10ปีก็เป็น 3,600 3,600 แต่ว่าก่อนจะได้ 3,600 เนี่ย มันจะต้องมีการเริ่มต้นก่อนที่การเริ่มต้นมันไม่มีเงินเลยก็ต้องให้ประชาชนจ่าย400บาทก่อนนะครับ จ่าย400บาทแลกเข้าเนี่ย นะครับ มาก่อนนะครับ เอามาใช้นะครับ ในกิจการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด นะครับเมื่อมีอำนาจอธิปไตยแล้วมันก็สั่งอะไรได้หมดแล้วครับเนี่ยอำนาจ จะไปสั่งการนะครับ เอาละหวังว่าคงเข้าใจ นะครับทีนี้เงินที่ ให้ไปเนี่ย400เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ส่วน ไอ้400บาทเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะ ไอ้400แรกเข้าเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วน200แรกก็มาที่กระบวนกู้ชาติประชาตัก2อีก200บาทนั้นไปยัง อีกเดี๋ยวมันมีอยู่ที่หนึ่งผมเขียนไว้เดี๋ยวผม คือไปยัง ผู้ใหญ่กำนันกระตุ้นกับผู้ใหญ่กำนันในตำบลอ่ะนะแล้วก็ไปยังอสมไปยังครู นะ ไปยังเด็กรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็ไปยัง สภา สภาประชาชน 77 จังหวัดนั่นแหละครับเงินไปที่นั่นไปรอที่นั่น นะไอ้200นั่นไปกระจายที่นั่นเพื่อกระตุ้นให้คนในตำบลนั้น active action กันตื่นตัวกันแล้วเข้าใจระบบระบอบใหม่ดังนั้นสภา ประชาชน77จังหวัดนั้นควรจะ action อย่างมากเพราะว่าเป็นที่พูดคุยกันอธิบายประชาชนได้แล้ว แต่ว่าประชาชนนี่ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ จะไปเชื่อกำนันผู้ใหญ่บ้านซะมากกว่า หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มพวกจิตอาสา ครูนั่นมานะฮะมาอธิบายเรื่องราวเหล่านี้ ก็จะทำให้ตำบลนั้น รวบรวมกันจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจได้นะก็จะมีเงินไหลเข้าไปไอ้เงิน 3,600 เนี่ยแหละครับมันจะไหลไปยังตำบลนะครับไหลอย่างไรก็ไปดูกันอีกแผ่นหนึ่งนะครับ